หยังอีกล่ะคอมเมนต์ คุณชมพูหาแก่ๆให้ฉันสักคนได้ไหม ฉันชอบคนออสเตรเลีย ไม่มีคนดูแล อยากมีเพื่อนร่วมเดินทาง อยากมีเพื่อนคุย อยากมีเพื่อนเที่ยว ไม่ต้องรวยมากมาย แค่เลี้ยงเราได้ก็พอ เอา เพิ่นว่าอีกลา พี่น้องสุคนสุคน ผัวฝรั่งนี่นะ พวกเจ้าคิดว่า <laughs> มันสิเลี้ยงพวกเจ้าทุกคนติ มันอยู่ที่บุญวาสนา การที่สิได้ผัวเลี้ยงบ่ต้องทำงานทำการนั่นน่ะ สิบอกให้ ฝรั่งนี่บ่แม่นว่าโจ๊ะโละนี่ คันยายชมฮู้จักคนเนาะ ฮู้จักแบบมีผู้ชายโสดๆ อยู่ออสเตรเลียยังเป็นหมู่พ่อใหญ่ คันยายชมสิแนะนำให้ผู้หญิงคนหนึ่งนี่ เขาต้องศึกษาก่อนเด้ เขาต้องไปเห็นหน้าผู้หญิงก่อน เขาสิมัก เขาสิชอบเธอบ่ บ่แม่นโจ๊ะโละ ยายชมพู่แนะนำให้เขาเอาเลยเด้ ผู้หญิงคนนั้นบ่แม่น เขาต้องเป็นหนูเจ้าน่ะ ต้องเป็นหนูทดลองยาก่อนเด้ เขาต้องไปนอนนำเจ้าก่อนเด้ เจ้าสิแซ่บสินัว เจ้าเอาแซ่บเอานัวบ่ คันเจ้าเอาบ่แซ่บ เขาก็บ่เอาเจ้าเด้ สิบอกให้ บ่แม่นว่าอยู่โจ๊ะโละเขาสิเห็นเจ้า ยายชมแนะนำให้เขาสิเห็นเจ้าไปขอเจ้าแต่งงาน บ่แม่นเด้ แล้วเฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าเขารวยหรือเขาบ่รวย เขาทุกข์หรือเขาบ่ทุกข์ เขาเป็นหนี้หรือเขาบ่เป็นหนี้ เฮาฮู้บ่ได้ดอก ฝรั่งเขาบ่บอกเฮาดอกแรกๆ นั่นน่ะ เขาบ่ได้ไปตะเมืองไทยนะ เขียนติดป้ายหน้าผากไว้ ฉันไม่รวยนะ ฉันมีหนี้มีสินนะ ฉันมีเงินนะ ฉันรวยเป็นเศรษฐีพันล้านร้อยล้านนะ ฉันมีหน้าที่การงานทำที่ดี เขาบ่ได้เขียนติดหน้าผากไว้เด้ อยู่โจ๊ะโละเขาบ่ได้ไปบอกเจ้าเลยว่าเขาสิรวยหรือบ่รวย แล้วเขาบ่ได้รับเลี้ยงเลยเด้ สิบอกให้ เขาบ่ได้รับเลี้ยงเฮา อย่าคิดว่าสิเอาผัวฝรั่งมาให้เขาเลี้ยงเฮาเด้อ อีหลี เฮานี่ต้องเลี้ยงตัวเฮาก่อน เลี้ยงตัวเจ้าของให้รอดก่อน บ่ต้องสิไปคิดว่าเอาผัวฝรั่งมาให้เขาเลี้ยง คันเจ้าวาสนาหีบ่ดีอีหลีเด้ คันวาสนาหีดีนี่ มันสิได้ผัวเลี้ยง อยู่กินนอนกิน อยู่สุขสบาย คือยายชมพู่นี่เห็นบ่ บ่ต้องเฮ็ดหยัง บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย อยู่บ้าน เฮ็ดตั้งแต่งานบ้านซื่อๆ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้ผัวกิน บ่ต้องไปออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านจั่งซั้นจั่งซี้นี่ เห็นบ่ หน้าหนาวนี่ อยู่บ้านก็ใส่เสื้อกันหนาว เปิดเครื่องทำความอุ่น แต่งตัวสวยๆ มาออกทีวี มาออกรายการ แม่นบ่พี่น้อง คันบ่ได้อยู่บ้านเนาะ คันผัวให้ไปเฮ็ดงานข้างนอก ต้องไปเฮ็ดงานข้างนอกนี่ หน้าหนาวนี่ หนาว ต้องตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานข้างนอก มาเฮ็ดกับข้าวไปทำงาน ห่อข้าวไปเฮ็ดงานข้างนอกพุ้นเด้สู สูต้องห่อข้าวไปกินข้างนอกเด้ สิบอกให้ สิไปซื้อกินซุมื้อซุเว็นมันบ่คือเมืองไทยเด้ อยู่ต่างประเทศนั่นน่ะ คันมันบ่ดีอีหลีน่ะนะ มันลำบาก สิบอกให้ คันพวกเจ้าสิว่าคิดแต่ว่าสิเอาผัวรวย เอาผัวมาเลี้ยงจั่งซี้ ลืมได้เลยพี่น้อง สุผู้สุคน มาอยู่ต่างประเทศมันลำบาก ลำบากกว่าอยู่เมืองไทย ผมสิบอกให้ ปากกัดตีนถีบ อิหยังบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ด เฮ็ดเมิด สากกะเบือยันเรือรบ พี่น้องเอ้ย สิมาเป็นคุณหนูคุณนายซื้อกินไปมื้อๆ วันๆ บ่ต้องทำมาหากิน เฮ็ดกับข้าวกินนี่ ซื้อกินบ้านเฮานี่ 10 บาท 20 บาทก็ได้กินแล้ว ก๋วยเตี๋ยวผัดกับพวกกับกะเพราเลิศหลงราดหน้า แม่นบ่ แต่อยู่ต่างประเทศมันบ่แม่น คันสิกินต้องไปซื้อมาเฮ็ดกิน คันเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็บ่ได้กินอาหารไทย อีหลี สิบอกให้ สิบ่คิดว่า โอ้ ได้ผัวฝรั่ง ต้องให้เขามาเลี้ยงเฮา พาเฮาไปเที่ยว มีหมู่กิน มีหมู่เที่ยว มันบ่เสมอไป ฝรั่งเขาเฮ็ดงานแบบว่า โอ้ เฮ็ดงานปากกัดตีนถีบ ผู้ลางคนนะ ยืมเงินธนาคารไปเที่ยวเมืองไทยก็มี พอกลับมา เขาก็มาเฮ็ดงานใช้หนี้ใช้สิน บ้านเขาอยู่ เขาก็ต้องเช่าอยู่ มีบ้านเป็นหลัง เขาก็ต้องไป อิหยังก็ไปเอิ้น เขาเอิ้นอิหยังเนาะ ไปกู้ธนาคาร อีหลี ที่ยายชมฮู้เพราะหยัง เพราะว่าสามีเว้าให้ฟัง เพราะสามียายชมน่ะ เพิ่นเป็นผู้จัดการธนาคารเนาะ เพิ่นมีแบบว่ามีคนสิมายืมเงินมากู้เงินธนาคารน่ะนำเพิ่น เพิ่นเป็นผู้จัดการธนาคาร มีคนมายืมเงินกู้เงินในธนาคาร ไปซื้อบ้าน ไปซื้อนั่น ไปซื้อนี่ ไปเฮ็ดกิจกงกิจการ เขาก็เป็นหนี้เป็นสิน พี่น้องเอ้ย สิบอกให้ มีฮอดคนมากู้เงินไปเที่ยวก็มี พี่น้อง สิบอกให้ คันเฮาวาสนาหีบ่ดี เฮาก็ได้ผัวบ่ดี เฮ็ดงาน บางทีไปเฮ็ดงานข้างนอก เฮาต้องมาซอยผัว จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอยู่ ค่ากิน คนละ 50 เด้อ บ่แม่นว่ามันสิสุขสบายเด้อ อยู่เมืองนอกอะ อย่าสะคิด อีหลี คันได้ผัวดีอีหลีนี่ อยู่สุขสบาย คือยายชมไคอยู่ นั่งกินนอนกิน ใช้แต่เงินผัว เกาะผัวไปวันๆ นี่ มันก็สบาย